สวัสดีครับ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน ตามไปดูการทำงานของท่านรัฐมนตรีไชยา พรหมา ท่านรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ ท่านลงพื้นที่ตรวจยึดเนื้อเถื่อนนำเข้าผิดกฎหมายที่สมุทรสาคร ซึ่งก็มีมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยล้านบาท พื้นที่หรือสถานที่ที่ท่านลงไปตรวจสอบและตรวจยึดเป็นห้องเย็นแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ของตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร ซึ่งภายในห้องเย็นสามห้อง ที่เจ้าของอ้างว่ามีคนนำเนื้อเถื่อนมาฝากแช่แข็งเอาไว้ ท่านก็ไปเจอเนื้อเถื่อนทั้งโคกระบือ เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อสุกร จำนวนมากจำนวนมหาศาล รวมๆกันแล้วนะครับ เนื้อโคกระบือ ก็กว่า เจ็ดร้อย ตันนะฮะ มูลค่าความเสียหายก็อย่างที่นำเรียนไปแล้วก็คือร้อยกว่าล้านบาท เรื่องอย่างนี้ถ้าไม่มีแหล่งข่าวดีๆ ไม่มีสายสืบดีๆ ก็คงยากนะครับ ที่จะตรวจสอบติดตามได้ แต่ก็โชคดีที่ว่ามีแหล่งข่าวที่ดี ท่านก็ได้ข่าวสารมาว่ามีการลักลอบนำเข้า เนื้อเถื่อนมาจากทางประเทศอินเดีย ตุรกีหรือตุรเกียตามชื่อใหม่นะฮะ ก็เลยนี่แหละครับ ท่านก็เลยเร่งลงไปสกัดกั้นตรวจสอบปราบปราม ซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายหลัก นโยบายหนึ่งของท่านรัฐมนตรีไชยา ที่รับมาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ เศรษฐาทวีสินอีกทีหนึ่ง เมื่อวานหลังจากมีการตรวจสอบ ก็มีข้อที่น่าสังเกตนะครับ ว่าคนที่นำเนื้อมาฝากที่อ้างว่านำเนื้อมาฝากแช่แข็งไว้ มีการกระทำที่แนบเนียนมาก ก็คือนำเนื้อโคกระบือ เนื้อวัว เนื้อสุกรเนี่ยฮะ เนื้อไก่ด้วยเนี่ยฮะ พวกนี้ เอาไปซุกซ่อนตบตาเจ้าหน้าที่โดยเอาไปซุกซ่อนแทรกอยู่ตามสินค้าประเภทปลาอย่างปลาทู พยายามทำให้แนบเนียนแล้วครับ แต่ก็อย่างว่านะครับไม่รอดพ้นสายตาของแหล่งข่าวนักสืบไปได้นะฮะ ก็เลยถูกตรวจยึด แล้วก็ควบคุมตัวเจ้าของสถานประกอบการนะครับ มาสอบปากคำเพื่อขยายผลไปถึงคนที่อ้างว่านำสินค้ามาฝากไว้นะครับ สินค้ามหาศาลนะครับ เกือบพันตันนะเจ็ดร้อยกว่าตันนะฮะ เอ่อไม่รู้ว่าเอามาฝากกันได้ยังไงนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็ไม่รอดนะฮะ ท่านรัฐมนตรีไชยานะก่อนนี้ไม่กี่วันก่อนนะฮะ ท่านก็ลงพื้นที่ที่ปทุมธานีด้วยนะฮะ งานเดียวกันลักษณะเดียวกันก็คือตรวจยึดเนื้อเถื่อนจำนวนมากเช่นกันนะครับ แต่ตอนนั้นมูลค่าความเสียหายหลักประมาณสักสิบล้านได้ อยากจะให้ท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศการลงพื้นที่ของท่านช่วงนี้ครับ ท่านรัฐมนตรีไชยาบอกว่า สินค้าเนื้อเถื่อนที่ทะลักเข้ามาในประเทศไทย ส่งผลกระทบชัดเจนสองอย่าง อย่างแรกก็คือส่งผลกระทบต่อเกษตรกรรายย่อย ที่เลี้ยงโคกระบือ ถึงแม้ว่าทั้งประเทศนะฮะทั้งประเทศไทยของเราจะมีจำนวนผู้เลี้ยงนะเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือจำนวนมากถึงหนึ่งล้านสี่แสนราย แต่ก็ไม่ได้มีความเข้มแข็งหรือไม่มีการก่อกลุ่มกันเหนียวแน่นอะไรมากนัก เพราะว่าในจำนวนหนึ่งล้านสี่แสนรายที่ว่านี้นะครับ เป็นเกษตรกรรายใหญ่อยู่เพียง เล็กน้อยมากนะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็เลยเป็นปัญหาว่าเมื่อเกิดปัญหามีการลักลอบนำเนื้อเถื่อนเหล่านี้เข้ามา ข่าวก็ไม่ค่อยจะเป็นข่าว สื่อหลัก สื่อกระแสหลักก็ไม่ค่อยจะนำเสนอ คือนำเสนอบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องครึกโครมใหญ่โตนะครับ ที่ต้องนำเสนอแบบเกาะติดแบบรายวัน จริงๆแล้วการนำเนื้อเถื่อนเข้ามาในประเทศ กระทำกันเป็นอาจิน กระทำเป็นปกติวิสัยนะฮะ มูลค่าความเสียหายโดยรวมต่อปีแต่ละปี เกือบแสนล้าน ไม่ใช่น้อยนะครับ เกือบแสนล้าน ก็ประมาณ หกหมื่นเจ็ดหมื่น ล้านบาท ผลกระทบอีกอย่างที่ท่านรัฐมนตรีไชยาบอกก็คือว่า เมื่อเนื้อเถื่อนทะลักเข้ามาจำนวนมาก ก็ส่งผลกระทบต่อกลไกราคา ตลาดกลไกราคาเนื้อในตลาด ที่มีอยู่ในประเทศของเรา ก็อย่างที่ทราบกันแล้วครับว่าสินค้าอะไรก็ตามที่มีมากเกินความต้องการ มีล้นตลาด ราคาก็จะถูกลง เช่นเดียวกันกับเนื้อเถื่อนที่ทะลักเข้ามา ก็พลอยทำให้ราคาเนื้อภายในประเทศ ถูกลงด้วย ก็ส่งผลกระทบทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ มีรายได้ลดลง ท่านก็เลย ต้องกวาดล้างสกัดกั้นปราบปรามกันอย่างหนัก ต้องให้เครดิตท่านรัฐมนตรีไชยานะครับสำหรับเรื่องนี้